สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รักในการเลี้ยงไก่ทุกท่านเนาะ ก็อยู่กับผมเซฟฟาร์มครับ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาบอกกับพี่ๆคนดูทุกท่านเนาะ เกี่ยวกับการเอาไก่ลงจากรังอะครับ เวลามันฟักไข่ใช่ไหมครับ มันฟักไข่เสร็จก็ไม่ใช่ว่ามันจะลงเอาเองนะครับ ไก่ <laughs> ไก่ ไก่ลูกไก่อะครับ เราก็ต้องเอา เอามันลงอะครับ ตัวนี้จะเป็นรังไก่สำหรับรังไก่คนจนเนาะ <laughs> คือเป็นตะกร้าแล้วก็ฟางใส่อะครับ แต่ถ้าสำหรับรังไก่คนที่มีตังหนึ่งสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นโอ่ง เป็นถัง เป็นกระถางนู่นแหละครับ แต่ตอนนี้เซฟฟาร์มก็เอาไปแค่นี้ก่อนครับ อืม เดี๋ยวเก็บตังค์ได้ก็จะหาซื้อโอ่งซื้อ ซื้อถังซื้ออะไรมาลองดูครับ อืม ก็มาเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันเนาะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ่ง โอ่งหรือแบบเป็นถัง หรือเป็นกระถางต้นไม้อย่างเงี้ย เวลามัน เวลาไก่เราฟักไข่เสร็จใช่ไหมครับ อืม ไก่มันก็จะออกมาไม่พร้อมกันนะครับ อืม ถ้าตัวไหนฟักเสร็จเร็วมันก็จะออกมาไวกว่าเพื่อนนะครับ อืม ก็เวลาในการรอของมันเนาะ เวลามันฟักเสร็จนะครับ มันจะออกมา บางตัวก็ออกมาวันแรกใช่ไหมครับ บางตัวก็ออกมาวันที่สอง บางตัวก็ออกมาวันที่สามอะครับ สามคืนเนาะ สำหรับผมนะ อืม ผมถึงจะเอาลงรังอะครับ เราก็มาเช็คดูครับ อืม เช็คดูว่าไข่ใบไหนมันมีเชื้อไหมเนาะ เช็คก็ง่ายๆอะครับ อืม เอาไฟฉายในโทรศัพท์เราอะครับ ส่อง ตัวไหนมีเส้นเลือด แล้วก็เหมือนจะแบบไข่เป็นไข่แบบไม่มีน้ำอะครับ ก็แสดงว่ามีเชื้อครับ ไอ้พวกที่ไม่มีเชื้อคือไข่มันเป็นน้ำอะครับ เวลามันส่องดู ก็ช่วงประมาณมันฟักเสร็จ มันก็จะส่องง่ายนิดนึงครับ พอเราส่องดูเสร็จ พวกไหนไม่มีเชื้อเราก็เอาออกใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ปล่อยให้มันฟักอะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม สามคืนนะครับ หลังจากสามคืนไปเราก็ค่อยเอามันลงรังอะครับ อืม ถ้าเราไม่เอาลงรังปุ๊บ กรณีอย่างของผมนี่ ไอ้ตะกร้ามันสูงไปครับ ไก่ไก่น้อยมันกระโดดกระโดดลงไม่ได้อะครับ อืม แต่ท่านที่มันท่านที่เป็นโอ่งนี่ก็ ไก่ไก่เล็กมันน่าก็น่าจะแบบปีนออกมาได้อะครับ แต่สำหรับผมก็ก็ต้องปลงมันลงอะครับ อืม ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับสำหรับพี่ๆเลี้ยงไก่ท่านใดที่ไม่รู้ก็ สอบถามมาได้นะครับสำหรับมือใหม่คนที่ไม่รู้ ก็แค่นี้แหละครับ ก็จะมาสรุปท้ายคลิปเนาะ เวลาไก่เอาเวลาไก่ฟักเสร็จอะครับ เราควรเอาไก่ลงรังเมื่อไรก็ประมาณสามคืนนะครับ รอให้มันฟักเสร็จทุกใบอะครับ อืม ถ้าผ่านสามคืนไปนี่แสดงว่ามันแบบ น่าจะฟักเสร็จหมดทุกใบแล้วครับ อืม ทุกใบแล้วล่ะ ไอ้พวกที่ฟักไม่ไม่กระเตาะไม่แตกนี่ แสดงว่ามันไม่มีเชื้อครับ อืม เราก็สามารถเอาลงรังมาอย่างนี้ได้เลยครับ ถ้าเราเราเราเอาไข่ที่แบบ ยังไม่ครบแบบสามวันมาลงดินใช่ไหมครับ อืม ไก่ที่มันแบบ แบบยังยังฟักอยู่ในตะกร้าอย่างเงี้ย ยังฟักไม่เสร็จนี่เอาลงมาดินนี่มันมันอาจจะตายเลย หรือไม่ฟักฟักต่อไปก็ได้นะครับ ไม่ฟักต่อไปเลย ผมเคยลองทำแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็มีสาระนิดนึงครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่พี่ที่รับชมมาจนถึงจนจบเนาะก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับ ก็ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ทางช่องทางติดต่อช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์ครับ ก็สวัสดีครับ